แล้วคำถามคือถ้าตำรวจรับฟ้องเรื่องแค่ มีผู้เสียหายแค่แปดร้อยกว่าบาทเงี้ยหรอ และมีคนบริจาคมาบาทสองบาทเงี้ยหรอ นึกออกไหม กินเกตกำลังเผาจิตของเขาอยู่ค่ะเออโดยที่กับถูก ก็เมื่อกี้ครูก็พูดกับ ที่บ้านนะอุ้ยเนี่ยขำขำกันหมดเลยนะเขาก็บอกว่า เขาก็เอาคำพูดพี่หนุ่มกรรชัยมาทันทีที่ผมได้รับหมายนะผมฟ้องตับแตกเหมือนกันผมเอาทวนผมผมพับเอากลับตับแตกเหมือนกัน ถ้าได้รับหมายก็ ส่วนตับแตกเหมือนกันครูอะ จริง ไอ้ที่โพสต์ การโพสต์เนี่ยโพสต์เนี่ยสมมติว่าแค่โพสต์อะ โพสต์ในสิ่งที่เราไม่ได้ทำ และยังไม่เกิดขึ้นจริง ทำให้ครูเสียหายไหม งานครูหายนะ โพสต์อะแค่โพสต์อะอะ สมมุติว่าคุณคุณเรามองมุมครูดิ เราทำของเราคุณทำของคุณคุณไปโพสต์แบบนี้ แล้วคนตัดสิน